สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาตำเส้นมาม่าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังสิ ปรุงน้ำตำอยู่ ใส่น้ำมะนาวโอ้ยน้ำมะขามไปแล้ว น้ำปลาร้า4 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ 2 3สูตรของเราก็คือแบบสูตรแซ่บ จะเข้มข้นด้วยน้ำปลาร้าน้ำ ส้มตำก็จะนัวนะ ถ้าตำเส้นมาม่าก็จะรสชาติก็จะไม่เหมือนกับยำนะจ๊ะเพราะมันจะ นัวมากกว่ายำ เพราะมันใส่หลายอย่างกว่า ยำนะจ๊ะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะจ้า สูตรใครสูตรมันเด้อจ้าไม่ต้องดราม่า เราไม่ใส่น้ำตาลก้อนนะจ๊ะน้ำตาลก้อนจะไม่ทำให้อร่อย จะไม่ทำให้น้ำตำนัวนะจ๊ะต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือไม่ก็น้ำตาลปี๊บ ตาลมะพร้าว1 ช้อนโต๊ะจ้า ก็จะ ยาวๆกันเลยเนาะวิดีโอยาวๆกันเลย ต่อมาก็จะเป็นมะนาวจ้า มะนาวก็ลูกหนึ่งนะจ๊ะ แซ่บๆไปเลย เสร็จแล้วคลุกเคล้าเลยจ้า เคล้าให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วยจ้ะ จะใส่เส้นมาม่า วันนี้ตำไม่เผ็ดเลยจ้ะเพราะปากยังไม่ หายดี เพิ่งไปทำปากมาทำฟันมา ไปขูดหินปูนไปถอนฟันมา3ซี่ ก็จะเป็นแผล ในเหงือก ก็เลยจะกินเผ็ดไม่ได้ จะกินออกหวานๆหน่อย หวานๆเปรี้ยวๆ ไม่ได้ทำข้าวมาหลายเดือนแล้ว หลายอาทิตย์อะ กว่าจะปากหาย เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องไปทำอีกนะจ๊ะ ไปขูดฟันไปเก็บหินปูนไปอุดฟัน ทุกซี่เลยจ้า ไปรักษารากฟัน ขออนุญาตชิมน้ำตำนะจ๊ะ น้ำตำเข้มข้นมาก แซ่บ พอดีแล้วใส่เส้นมาม่าเลยจ้า จะลวกเส้นมาม่าแบบจะสุกมากจะเละมากนะจะ ไม่อร่อย ขออภัยนะจ๊ะเส้นอะไรเราก็จะเอาออก ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง ได้ตำมาม่าแซ่บๆเข้ากับน้ำส้มตำ จะแซ่บกว่ายำนะจ๊ะถ้า เอามาม่ามาตำนะ คือแบบรสชาติแซ่บมากเข้มข้นมาก ยำมันจะไม่เข้มข้นมันจะรสชาติมันจะไม่จัดจ้านเท่ากับส้มตำ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูยอ อุบลจ้า หมดแล้วจ้าหมูยออุบลของเรา เหลือแค่นี้ เป็นก้อนสุดท้าย ใส่กับหมูยอแซ่บๆ แซ่บมากเนี่ยสีสันน่าทานมาก พร้อมตักเสิร์ฟจ้า พร้อมตักเสิร์ฟแล้วเด้อแซ่บๆ น้ำส้มตำเข้ากับเส้นแล้วจะทำให้แบบ มันอร่อยทุกคำอ่ะ ตำมาม่าตำเส้นมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมูยออุบลด้วยจ้า แซ่บจ้า ตักใส่จาน เทเลย เสร็จแล้ว กลืนน้ำลายได้เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า ตำมาม่าหมูยออุบลจ้า แซ่บๆ จ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่เมนูหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง อย่าลืมแซ่บไปพร้อมกันเด้อจ้า